สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับอาสิพามาเบิ่งบัดนี้อ่าคลิปก่อน แต่ก่อนเมื่อประมาณเดือนสองเดือนที่ผ่านมานะครับ เคยเสนอเกี่ยวกับ พืชวันสั้นพืชวันยาวโดยเฉพาะเข่านะครับ ถ้าไม่ได้รับแสง ในเป็นระยะเวลานานเกินไปไม่จะเป็นอย่างไรนะครับซึ่งผลก็ออกมาแล้วนะพี่น้องเนาะนะครับ ก็คือตัวที่อยู่ใกล้แสงนะครับโดยเฉพาะแสงจากไฟโซลาร์เซลล์กลางคืนนะครับเนี่ยนะกลางคืนหุ่งเบิดคืน ประกอบกับไฟที่ส่องสว่างมาจากทางลานนะครับ จึงเฮ็ดให้เขาบริเวณที่ได้รับแสงนี่นะครับได้รับแสงหลังจากตะเวนตกดินนี่ นะครับบ่ออกห่วงนะครับอ้าวเริ่มเห็นผลแล้วเนี่ยเจ้าของนาเพิ่นเริ่มหาแนวมากันแสงแล้วว่าซั่นอ่ะนะครับอ่าบ่แม่น นั่นซื่อๆเนาะบัดนี้เป็นบทพิสูจน์เนาะพี่น้องเนาะนะครับเนี่ย นะครับว่าที่ความไปเบิ่งใกล้ๆคือจังหกแต่เกิดบ่ได้ใส่น้ำก็หลายอ่ะนะครับพี่น้องนี่ใกล้ๆเนี่ยครับนี่นะครับ อยู่กลางๆพุ่นออกห่วงนะครับพี่น้องออกห่วงก้มเรียบร้อยแล้วนะครับแต่อยู่ใกล้ๆทางใกล้ๆแสงนี่ นะครับบ่ออกนะครับยังตั้งสักลากยังเขียวอยู่ นะครับเนี่ยเจ้าของเพิ่นเลยเอา ผ้ามาขังกันแสงไว้บัดนี้เอิ้นว่านะครับซึ่งแสงนะครับ ระยะของแสงนะครับช่วงเวลาของแสงมีผลต่อการ ออกหมากของเขาเนาะนี่นี่นี่พี่น้องเบิ่งดูนี่ ยัง ตั้งสักลากอยู่นี่นะครับ บ่ออกห่วงเลยนะครับแต่ว่ายับเข้าไปทางในผลผัดเป็นห่วงอยู่ นะครับ นะครับ ตะกี้ก็ได้ยินแต่เขาว่า บัดนี้แม่นแล้วนะครับบ่ออกห่วงเลย เพิ่นก็เลยได้หาผ้ามาขันนะครับก็บ่ฮู้ว่าสิได้ผลส่ำใดเนาะที่จริงมันน่าจะขันเริ่มขันตั้งแต่นั่น ช่วงที่มันนั่น เริ่มจะม่านผลแล้วเนาะอันนี้มันมูออกห่วงแล้วมาขันเนี่ยถ้าออกก็คงจะออกซ่าก็มูนะครับสำหรับเข่าเนาะ พาไปน้องไปย่างเบิ่งใกล้ๆนะครับอ่ะใส่เวลาว่างช่วงจากลูกค้ายังบ่ทันมานะครับ นี่มีการตัดน้ำออกน้ำนะครับเพื่อให้เขาแก่เร็ว นะครับอ่ะไปเบิ่งจะเข้า ทั้งนี้นะครับอ่าบ่ค่อยได้รับแสงไปได้เนื่องจากว่า นะทางนั้นมันมันบ่ค่อยบ่มีหลอดไฟเนาะ นะครับนะก็เริ่มแล้ว นะครับแต่ว่า ก็มีผลกระทบอยู่หักบ่หลายนะครับแต่ว่าทางในผลแก่เลยได้พี่น้องนะเริ่มกลมแล้ว พอเบิ่งทางนี้บัดนี้นะครับอันนี้มันหนาโพดนะครับ เกิดโรค อ่ะลูกค้ามาแล้ว นี่ภาพพี่น้องเบิ่งนี่นี่นี่นะครับเป็นต้นสักหลากเนี่ยบ่ออกห่วงเลย นะครับเนื่องจากว่าได้รับแสงนอกจากแสงส่องทางกับแสงไฟจากลานเนาะ นะครับ ครับพี่น้อง เดี๋ยวพามาเบิ่งใกล้ๆนะครับ ตรงที่ได้รับแสง ถึงกลางเว้นกลางคืนก็มีแสง นะครับเนี่ยนะครับพี่น้อง ออกโอ้โอ้โอ้ออกก็ออกห่างๆนะครับออกออกห่างๆเลยเนี่ยแต่ว่าเลิกๆเข้าไปทางในเนี่ยเป็นหมากอยู่นะครับเป็นหมากอยู่ นะครับ แต่ก็บ่อยากเต็มดอกถ้าเป็นก็เป็นแบบ ถ้าออกก็ออกลักษณะว่าบ่เต็มนะครับพี่น้องเนื่องจากว่าได้รับแสง ในระยะเวลาอันยาวโพดนะครับ นะครับเพราะว่าปกติเขาออกฮวงเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาหนาวหรือคือคือเป็นช่วงที่กลางวันมันหน่อยนะครับซึ่งจะเริ่มตั้งแต่ พีละกลางเดือนตุลาคมพีละเป็นต้นไปนะครับตะเว้นก็เริ่มเบี่ยงแล้ว นะครับกลางเว้นสิเริ่มสั่นลงสั่นลงแต่ซึ่งจะเหมาะกับเขาออกฮวงพอดี นะครับแต่นี่พอตะเว้นตกดินแสงยังมีอยู่นี่ ถามที่บ้านถามเจ้าของเพิ่นว่าเป็นหยังมาสั่น เขาบ่ได้นอนว่าซั่นว่า <laughs> เขาบ่หลับบ่นอนว่าซั่นเป็นหยังมันมีแสง มันเข้าใจว่าเปลี่ยนกลางเว้นอยู่เรื่อยก็ บ่พักบ่ผ่อนเลยซั่นว่าเขาได้รับการพักผ่อนหน่อยเลยบ่ออกหมากออกฮวงว่าซั่น อ่ะแต่ทางในออกอยู่เนาะพุ่นนะครับทางในออกอยู่ นะครับ ทางในออกอยู่เนาะ อันซุ่มบอดแต่มีแสงมาใกล้ก็ออกตามปกตินะครับ นี่คือจังสิ คือจังสิ ออกอยู่ แต่ว่ากันนี่นะไปจังสันนะไปทางเลาะๆนั่นบ่ค่อยอยากออกเนาะ นะครับมีผลอยู่เด้อบัดนี้เด้อนะครับกับแสง เพิ่นว่า หน้าบางธงเจ้าของหน้าเพิ่นนี่เพิ่นว่าเคยไปเห็นบางธงเขาเจ้าเอาสแลมมุ้งเลยสันอยู่ใกล้ๆทางนี่เขาเจ้ามุ้งกันนกบ่สันทำไปทำมาว่าบ่สันมุ้งเพื่อให้เขาบ่ได้รับแสงมาสัน คันรับแสงแล้วมันสิออกบ่ดีหรือหมากเขาอาจจะฟะจะเฟอะไปเพิ่นว่าหมากบ่เต็มหรือบ่สันก็บ่ออกฮวงเลยว่าซั่นดิ นะครับอ่ะนะก็เป็น ตามที่ขวัญใจชาวทุ่งเคยนำเสนอแต่กี้เนาะนะพืชวันสั้นพืชวันยาวเขาถ้าได้รับแสงมากเกินไปก็ บ่เป็นหมากคือว่านะครับอ่ะ เริ่มเห็นผลแล้วเดี๋ยวจักหน่อยมันสุก จังสิเห็นความแตกต่างชัดเจนนะครับซุ่มบ่ได้รับแสงสิ ฮวงงามฮวงใหญ่ส่ำใดนะครับแล้วก็ซุ่มที่ได้รับแสงอยู่เรื่อยนะครับสิเป็นจังไดเดี๋ยวจะมาเบิ่งกันอีกจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เอาคลิปนี้คงจะฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้นะครับ ให้เห็นหน้ากันเดี๋ยวเขาจะว่าไปเอาคลิปให้มาเปล่าวะ คลิปหน้าจังพ้อกันใหม่พี่น้องนะครับฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจครับขวัญใจชาวทุ่งนะครับพี่น้องมีเวลากะจิหาสาระดีๆมาฝากพี่ฝากน้องช่วงนี้เป็นฝุ่นๆอยู่นะครับโดยเฉพาะ กับร้าน กับร้านค้าเฮาเนาะนะครับลูกค้าก็หลาย ของก็หลายจักอะไรไปได้ปวดหัวอยู่นี่นะครับ เอาคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ